ลุยนะคะมื้อนี้สำหรับตอนบ่ายเนาะค่ะสำหรับการเก็บเกี่ยวค่ะ หลังจากที่เช็ครถเช็คงานนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ การทำงานนะคะของ ยามาฮ่า 128นะคะเริ่มแล้วค่ะสำหรับฤดูกาลนาปีเฮาแล้วค่ะ นี่ค่ะไปนิ่มๆเลยค่ะ นี่ค่ะประเดิมหน้าเกี่ยวข้าวเจ้าของนะคะพี่น้อง เดินเครื่องนิ่มๆค่ะ สำหรับบรรยากาศนะคะของไทยหน้าเนาะ นี่ค่ะสำหรับ ข้าวนาปีนะคะ ฤดูกาลนาปีแต่ใส่ข้าวนาปังค่ะพี่น้องเพื่อว่าเป็นนอเป็นแนวเนาะขยายพันธุ์ต่อไปค่ะพี่น้อง ถ้ามีใครสนใจก็ติดต่อทักเข้ามาเด้อค่ะ120 มื้อได้เกี่ยวค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หมากฮวงเต็มตรงดีแล้วค่ะจับที่แล้วค่ะลำต้นแข็งแรงนะคะทนต่อ ลมต่อฝนนะคะพี่น้องเจอพายุมาหลายลูกแล้วเนาะค่ะก้อนหนานี้เนาะนี่ก็ยังยืนต้นให้ได้เกี่ยวกันสะดวกเลยค่ะพี่น้องได้หมากได้ฮวงเต็มที่เนาะค่ะ